What is happening to you, mommy? Happy to you, mommy.
มื้อนี้ฝนฟ้าคือบ่เป็นใจน้อ ว่าสิแพลนออกไปไสฝนก็ตกฮ่ำจ่อย ตั้งแต่จำความได้อายุถึง 29 ปี กินแต่ดีกรีเข้าแต่ผับฉลองวันเกิดกับหมู่ หลังจาก 30 บวก ข่อยก็บ่เคยตื่นเต้นกับวันเกิดอีกเลย กลางเว็นไปหาเลาะห้าง ยามมื้อแลงว่างๆก็มาหาเลาะกินข้าว เจ้าสิพาข่อยมากินหยังล่ะพ่อใหญ่ ย่างเข้าไปทางในก็คือร้านสเต็ก ที่รัก ที่รัก ร้านนี้เขาเด็ดเด้ ฉันเลยพาเธอมาลอง เปิดเมนูดูก่อนนะ ฉันก็บ่รู้ว่าฉันสิกินอะไร สเต็กก็มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ สั่งมาชิ้นเดียวเด้อ มันคาแข้ว ข่อยกินบ่หมด ระหว่างที่รออาหาร เวลาว่างๆ เฮาก็มาถ่ายรูปกันมา รูปครอบครัว ร้านนี้บ่มีแอลกอฮอล์ ว่าแล้วอีพ่อ เจ้าคือพาข่อยมานี่ พ่อใหญ่เอ้ย พาสต้าคาโบนาร่า อันนี้ลูกชายข่อยมัก ไปไสก็ต้องสั่ง อันนี้ก็คือกัน เบอร์เกอร์ของโปรดพ่อใหญ่ ไสมันเป็นจั่งใด ขอซิมแหน่เด้อ สเต็กข่อยบ่ทันได้มา คือทำท่าใส่ส้อมดีแท้ล่ะ ห่าลางมื้อคือเห็นใส่มือจกตำบักหุ่งอยู่ พันสิว่า หิมา หิมา หันกลับมา ของเจ้าของมาแล้ว สั่งแบบมีเดียม วัดเคิ่งหนึ่ง กรรมการเคิ่งหนึ่ง พันสิว่า พอแต่หันมากะตะลึงในหน้าตาของพ่อใหญ่ มื้อนี้พ่อใหญ่คือหล่อแท้ว่า แอปโทรศัพท์ข่อยเป็นได หน้าใสปานลูกแก้วมรกต เพี้ยแดงจึ่งขึ่งปานเนื้องัวดิบ กินจุบจิบ กินจุบจิบ กินจุบจิม จุบจิม จุบจิบ พันสิว่า ลูกชายผู้ข้าพาสต้าก็กินได้แค่สามคำ ไม่ต้องสงสัยกันว่าพ่อใหญ่เป็นหยังคืออ้วน เหลือจากลูกเมียลาวก็นำกินหมด ข้ามมิติมาเป่าเค้กวันเกิดอยู่เฮือนเลยเนาะ Happy birthday
Three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to mommy.
To mommy.
Mommy.
No, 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 yeah, yeah.
Okay. <laughs> Okay. Happy birthday to you. Yay.
โอเค Kiss mommy.
ได้ไหม
โอเค
โอเค
Thank you.
โอเค
โอเค วันนี้ค่ะ Take photo first. Okay, take photo.
One, two, three.
No, no, don't move, you don't move. One, two, three.
One, two, three.